สวัสดีครับ โอ้ยวันนี้เหนื่อยมากเลย นะฮะ Vlog Daily วันนี้ไม่ได้ถ่ายเลยเลยนะครับผมจนกลับมา จากออฟฟิศ โอ้โหเหนื่อยมากงานยุ่งมากครับผมเอ่อวันนี้ ไอตัวนี้นะเฮียยังไม่ได้รีวิวเลยนะฮะไอตัวเคนบุนะครับผมเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยว รีวิวให้ดูพร้อมกับทำสีคืนนี้เฮียจะทำสีเคนบุนะเดี๋ยวลื้อดูดีกว่าว่า อ่านี่ หน้าทำสี เอ่อ ให้มัน เติมสีน้ำเงินไปอีกนิดนึงดีกว่าวะนะมันมีสีแดงสีขาวสีเหลืองนะ เดี๋ยวลองดูอ้าวโทรศัพท์สายเข้าโอเค เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่า วันนี้ทำได้ถึงกี่โมงตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะฮะ วันนี้จะทำเสร็จไหมก็คง ลงสีลองพงลองพื้นอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะฮะอ่ะโอเคขออนุญาตรับโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวก็ว่ากันพรุ่งนี้เจอกันอีกทีหนึ่ง Vlog Diary นะจ๊ะวันนี้ขอทำสีก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตตอนก่อนนอนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะไป
A few moments later.
นี่ทุกคน นะตัวหุ่นเนี่ยมันจะเป็นแบบ เรียบๆอย่างเงี้ยนะเฮียก็นี่มาดูครับผมนี่ ซูมก่อน ฟูบอ่า ข้อดีของไอ้ตัวนี้นะนะสว่านมือเนี่ยที่เฮีย อ่าซื้อมาแล้วรีวิวให้ทุกคนได้ดูนี่เจ๋งความเจ๋งของมันก็คือว่าเฮียใช้ดอกสว่าน ศูนย์จุด สอง มิลนะฮะนะฮะดูนี่ก็คือสร้างเขาเรียกว่าอะไรสร้าง detail ของมันเป็นจุดๆนะนี่อย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะเฮียสร้าง detail อ่ะใช้แท่นจับแบบนี้แล้วก็หมุน นี่ เห็นไหม นี่เห็นไหม นะฮะ ก็ จะทำให้มันเป็นยังไงก็ลองดูนะทำตรงมุมตรงอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องให้มันลึกก็ได้นะให้มันมีรู นะหรือว่าผิวๆแบบนี้นะฮะนี่อย่างนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม มันจะมีรูอันนี้มันทะลุเลยเห็นไหมเนี่ยทำให้ดูเลยอันนี้ไม่ทะลุแต่ถ้าเกิดเราลงพวกแผ่นนั้นลายหรือตัดเส้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นดำๆนะฮะก็สร้าง detail ไปนะ เนี่ยอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วก็ art knife มาแต่งเอาก็ได้อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยหรือว่าอย่างพวกนี้เห็นไหมรูของมันมีอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยเราก็มาสร้าง detail ของเราเพิ่มขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะฮะก็ข้อดีของสว่านมือนะเอามาพูดให้ฟังอีกนิดนึงนะทำให้เห็นจากงานจริงเนี่ยพวกเนี้ย นะ นะโอเคประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะไปทาสีแล้วโอเค นี่ครับผมตอนนี้เป็นเวลา ตีสองครึ่งนะ นี่ตัวหุ่นมันเป็นสีขาวนะครับแต่เฮียทำไฮไลท์นะ นะเหมือนตัว บายากุชิก็คือพ่นสีดำก่อนหรือบางคนก็จะพ่นขอบที่เป็นสีดำแล้วก็มาไล่จุดที่เป็นสีขาวเนี่ย ด้านในไล่เป็นขอบขอบเพื่อที่ให้เห็นเป็น คราบเขม่า ตามมุมตามขอบอะไรประมาณนี้นะเฮียก็นั่นแหละครับไล่พ่นสีดำไปนะฮะเดี๋ยวก็ พ่นเนี่ยเหลืออีกไม่กี่อันก็จะเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเอาไป พ่นไปอบนะในตู้อบนะฮะ ก็อบทิ้งไว้ทั้งคืนนะฮะคือมันตั้งเวลาไว้แหละสามสิบนาทีนะมันก็แห้งพอดีนะฮะอันนี้เป็นชิ้นอันนั้นพ่นไปแล้ว เป็น พวกโครงและพวกที่เป็นโครงเหล็กนะฮะเฮียก็ใช้เป็นสองสีเลยเป็นสี steel กับสี พ่น steel ก่อนอันที่แยกไปหนึ่งอันอีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบ พ่น Easy Clear ที่มันเป็นแบบสีออก แดงๆ pink gold อะไรประมาณนี้เข้าไปเพื่อให้มันดูแตกต่างนะอ่ะโอเคคืนนี้ไม่มีอะไรแล้วประมาณตีสามก็นอนแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีแล้วกันนะกับตัว เคนบุนะสวัสดีครับผมบ๊ายบายราตรี ฝันดีราตรีสวัสดิ์บาย
Tomorrow.
Phone call to all my out of town homies. I'm the ambassador of legalization. I got a passion, I'm leading the nation.
สวัสดีครับผมวันนี้ตื่นเอ่อสิบเอ็ดโมงเลยเมื่อคืนนั่งทำงานไปโอ้พระเจ้าจอร์จนะฮะ อ่ะวันนี้จะทำอะไรมั่งยังไม่แน่ใจเลยครับผมนะฮะขออนุญาตไปทำงานก่อนนะจ๊ะเมื่อคืนไอ้ตัวสว่านเนี่ยก็ทำให้ดูละนิดหน่อยๆเดี๋ยวอะไรที่มันแปลกๆก็ เอามาแนะนำให้ทุกคนได้ดูแต่คือว่าถ้าเกิดใครมีอยากให้เฮียแนะนำอุปกรณ์อะไรก็บอกมาได้นะถ้าเป็นนั้นเดี๋ยวจะหามาให้ดูนะครับผมโอเค เดี๋ยวเจอกัน
One hour later.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ฝนตกอีกแล้วนะครับผมเอ้ยไม่ตกดิฟ้าครึ้มๆนะเฮ้ยวันนี้เมื่อเมื่อกี้นี้เดินไปหาไอเนี่ย อะไรวะตอนนี้กำลังฮิตอยู่ขนมที่เราเล่นกันเมื่อตะก่อนเนี่ยอะไรนะโอเดงย่าฮะ ที่มันแถมการ์ดอ่ะโอ้โหเมื่อกี้เดินไปเซเว่น ไม่มีหมดเดี๋ยวต้องใช้วิชามารแล้วสั่งเด็กเซเว่นเก็บไว้ให้นะฮะคืนนี้นะฮะมาดูนี่เป็นไงคือย้อนยุคเลยถ้าเป็นยุคยุคเก้าสิบนะเด็กสมัยไอ้ไอ้พินทันโอเดงย่าป่ะ ไม่รู้จักนะเป็นไงเอกทันมากโอเดงย่าอ่ามีการ์ดมาให้นะ เดี๋ยวเอาเอามาให้ดูถ้าได้นะแต่คือน่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวจะหามาให้ดูใครได้มั่งการ์ด น่าจะสนุกดีนะย้อนยุควัยวัยเก้าสิบ เก้าสิบได้ไหมเรียกว่าวัยเก้าสิบได้ป่ะ ได้นะก็ตอนนั้นยังเด็กๆอยู่เลยอ่ะก็เดี๋ยวดูใคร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 มีเอามาอวดกันบ้างนะการ์ดจอพลังใช่ไหมไม่รู้ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะมันเป็นของเอ่อเปิดถุงหนึ่งมันจะมีการ์ดเหมือนการ์ดนั่นแหละการ์ดพลังอ่ะอ่าแต่เป็นดราก้อนบอลแซดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหามาให้ดูดีกว่าตอนนี้เฮียบ่ายๆแล้ว ขออนุญาตไปตัดผมก่อนผมยาวแล้วนะครับผมไปขอตัดผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวว่ากันนะฮะเดี๋ยวมาเฮ้ยมีของมาส่งเฮ้ยมีเฮียสั่งของไอ้นี่มาเอ่อ เดี๋ยวเอามาให้ดู สำหรับคนที่ชอบทำสีหรือว่าประกอบนะเออประกอบอะนะเฮียมี item อันหนึ่งที่คิดว่ามันน่าจะเหมาะกับทุกๆคนที่ต่อกันพาเดี๋ยวเอามาให้ดูรอแป๊บขอไป เข้าห้องน้ำแล้วก็ ตัดผมก่อนเดี๋ยวเจอกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วไป เดี๋ยวไปแกะอันนี้ให้ดู ขอเวลาลงไปข้างล่างเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกัน
Uh.
มา ดูอุปกรณ์ดีกว่านะ ใส่หมวกก่อน ปึ๊บ นี่ เฮียมีนำเสนอ จริงๆแล้วอ่ะมันก็เหมือนเป็นการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ ปกติเฮียจะใส่กระปุกกระปึกอะไรเงี้ยเวลาเราประกอบกันพานะเราก็แยกว่าแผงไหนเป็นแผงไหนหรือว่าแยกอะไรเป็นแผงอะไร อะไรของมึง นะเอ๊ะอ่ะให้ดูอันนี้ก่อนละกัน นี่มาดูใกล้ๆมา นี่ อันนี้มันเป็นข้าวกล่องถาดกล่องสแตนเลส นะเฮียก็ชอบเนี่ยซื้อไว้ เพราะหนึ่ง มันมีฝาปิดเว้ย เวลาเราตัดชิ้นส่วนไปแล้วเนี่ยเราประกอบไม่เสร็จหรืออะไรอ่ะคือเรามีหลายๆอันหลายๆหลุมนะฮะอันนี้เป็นแผง A แผง B แผงอะไรเงี้ยคือบางทีมันมีแผงที่มันใหญ่อ่าชิ้นส่วนที่มันใหญ่ชิ้นส่วนที่มันเล็กเงี้ยถ้าเกิดเราประกอบไม่เสร็จหรือเราเก็บไว้เวลาจะทำสีเนี่ยแล้วเก็บไว้เงี้ยมันไม่หายนะอันนี้มาแนะนำเลยเฮียก็สั่งมาอีกนะสั่งมาให้ทุกคนได้ดูคือจริงๆแล้วอ่ะในออนไลน์มันมีเยอะมากนะอันเนี้ยเฮียว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะเพราะบางทีไปใส่กล่องใส่กระปุกใส่อะไรเงี้ยมันมันมันอาจจะหาไม่เจอหรือมันไม่มีฝาเงี้ยชิ้นส่วนมันอาจจะหายก็เป็นได้นะฮะเอ้ไม่ต้องมาถามนะเฮียลิงก์เลิงอะไรเงี้ยเพราะมึงอยากหาของอะไรไปหาหาความรู้มาให้ก็คือไปหาเองอย่างสมมติว่าไปคราวที่แล้วอ่ะเฮียบอกว่าละลิงก์ร้านก็มีให้อยู่ชื่อร้านก็มีอยู่ขอลิงก์ร้านหน่อยว่าถ้าหาไม่เจอนะไม่ต้องเล่นหรอกของพวกนี้จริงๆไม่มีความพยายามนะขอบ่นนิดนึงนะใครจะด่าก็ด่ากด dislike ไปเลยนะฮะบางทีอ่ะเฮียเข้าใจนะคือแบบบางคนขอลิงก์ร้านหน่อยร้านไหนกูก็แปะไว้ให้แล้วไว้ในคอมเมนต์มึงก็ยังมาถามกูอีกกูไม่เข้าใจนะอ่ะนี่อ่ะอย่างนี้นี่อย่างนี้เนี่ยอันนี้สามหลุมเห็นไหมอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้านะมันก็มีฝามาให้เห็นไหมอย่างนี้แล้วแต่คนชอบนะคือถ้าเกิดกันกันพาตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเก็บไว้ได้เลยนะฮะเนี่ยใส่เข้าไปได้อุปกรณ์เนี่ยเห็นไหมพวกปืนพวกแขนพวกอะไรเงี้ยใส่เข้าไปแล้วพอถึงเวลาเราก็แปะสติกเกอร์แปะแปะเขาเรียกว่าแปะสกอตเทปแล้วเขียนไว้แผง A แผง B แผง C พอประกอบไม่เสร็จหรือว่ายังไม่ประกอบเงี้ยแล้วก็ปิดงี้ได้เว้ยเป็นไงไอเดียใช้ได้ไหมไม่รู้นะคิดไปเองนะแต่ถามว่าชอบไหมชอบอันนี้ก็เป็นเวลาพวกของกระจุกกระจิกเงี้ยใส่เข้าไปนะเนี่ยอันเนี้ยนะถือว่าใช้ได้เฮียถือว่าโอเคอะนะก็มาเนี่ยกูซื้อมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับเลยมาแนะนำสำหรับคนที่ชอบดองนะประกอบตัดไปแล้วเนี่ยก็ใส่ใส่มีฝาปิดเลือกอันที่ฝาปิดนะเฮียซื้อมาเนี่ยร้อยหนึ่งนะอันเนี้ยสิบเจ็ดบาทเงี้ยนะฮะก็หรือว่าคนจะไปทำทรงทำสีอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลยเอามาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้กันว่าเป็นยังไงนะครับไม่ว่ากันนะครับผมเฮียขออธิขอขอพูดนิดนึงอย่างที่บอกอะลิงก์ไหนเนี่ยคุณก็ไม่หาเนี่ยถาดหลุมสแตนเลสเนี่ยนะไม่ต้องให้ผมบอกทุกคลิปหรือว่าไม่ต้องให้ผมตามไปถามทุกคลิปโอ้ผมคนดูเป็นหมื่นคนเป็นพันคนเฮียต้องมานั่งเงี้ยคือแบบมันไม่ไหวอะไอคนที่ถามคือแบบ อย่าเอาหัวไว้ใส่หมวกอย่างเดียวนะครับผมขอบ่นนิดนึงใครไม่ใครจะเกลียดคำพูดกูกด dislike กดเยอะๆหรือถ้าเกลียดมากๆมึงแชร์ให้กูด้วย โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันโอเดงย่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะหามาให้ดูนะจ๊ะไปแล้วจ้ะสวัสดีครับบ๊ายบาย